นี่คือคลิปรวม 1 ปีนะครับ จะแบ่งออกไปได้หลาย part นะ ของ 2021 นะครับ เราจะรวมไว้ทั้งหมดเลยในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ
พี่คุยกับใคร
<laughs> เอาละครับไปดูกันเลยครับ ไกด์ย่อย่อย่อกับมันดิ เอาเต้นเหมือนกันเอา ย่อย่อเพื่อนรักกัน
รักกัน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 เลยรักกันรักกัน
เฮ้ย แบ็ค
อะไร
มันตายแล้วโซนไปแล้ว
เอ้า เฮ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ด้วยกันอยู่เลยทางอีกไปโน่นอยู่ข้างนอกตรงนู้นนี่ข้างในนี่
ก็ดูของก็แค่ดูของไม่ได้จำผิดสักหน่อยโอ้โห
ในนี้ ไม่ต้องเงียบปากเจอไง
อย่าผมเลยครับพี่ กระเป๋าไม่พอดีกว่าเหี้ยลืม
ซื้อกระเป๋าดิซื้อกระเป๋าอีกกระเป๋านึงดิสบายสองอันน่ะเป็นหรือเปล่า
เย้ กูร้องไห้เลยมันเกะมันแลกของแบ็คมันแลกของ
ปล่อยมันพี่แมว
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันเออ
หิวข้าว มันก็ไม่ควรไปยิงมันอ้าวเหี้ยละโอเค
มันเอออย่างงี้แบ็ค
มันยังไงวะ
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านก่อนไอ้เหี้ย
เจ็บมากไหมเจ็บมากเจ็บมากกับพี่น่ะ สวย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  มันชุบหรอก
ไอ้วอไอ้วอไอ้วอ
ไอ้เหี้ย
เออ
มึงอย่าพูดดิมึงอย่าพูดดิ
ไอ้เหี้ยผมทะเลาะกัน
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยเถียงกันบอกให้ตั้งไอ้บอเดี๋ยวมาดู จับตาดูแบบตัวตึงนักแข่งของประเทศไทยของเรานะครับจะเซดมูให้ดูนะดูน้องๆดูน้องนี่เป็นไงเจ็บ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  เอาอีกพี่เอาอีก โอ้ยเจ็บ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 พี่อ้าว โคตรตึงพี่เดี๋ยวตามเลยตามเลยเซดมูเลยพี่จัดไปเจ็บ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 เอาเลยพี่เอาเลยเฮ้ยอย่ารอพี่อย่าไปรอช้าเอาเลยพี่เอาเลย
เก่งเหรอ
อ้าว <laughs> ดาวกว่า อุ้ยเฮียแล้ว
นี่ไง
มาดิ
เขาไม่เป็นเพื่อน
นี่ไงนี่ไง
ยืนอยู่อย่างนั้นนะ
ไกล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  ไกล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  ไม่มีอะไรทำเฮียกูบอกเลยจังหวะนี้ โอ้ยไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะเป็นเพื่อนกับมัน
เอาหามาก่อน เอาตาย อุ้ย
โอ้โหยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
ได้ชุบได้ชุบได้ชุบได้มันน้อยมากอะแบ็คระวังระวัง
ไอ้เชี่ยมึง แข่งกันล้มเหรอวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยล้มอีกแล้ว
กูไม่พันยาด้วยกูพันยาตอนที่กูจะเข้าวง
พี่รอชุบ
โอ้ยจุ๊บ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 มันนำผมแล้วพี่มันล้มนำผมแล้ว
แข่งกันล้ม เฮ้ยพวกมึงอะทำอะไรกัน
เร็วๆดิโอ้โห
เอาล้ม พี่กำลังทำแต้มให้อยู่ ดาวอีกนะ
ไปเถอะพี่
สวัสดีครับผมเป็นกล้วยครับ ผมเป็นกล้วยครับ
ไอ้กล้วย
สวัสดีครับ
เด็กของเล่นใหม่
เจ๊ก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 กินผมเลยครับพี่ครับ
เฮ้ยเล่น
แบบ เหี้ยจัด เดี๋ยวผมหาไอ้ลิงที่ผมบอกก่อนมันฮาดีผมชอบ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้แหละ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ โอ้เกี้ยคอกเกี้ยคอกเกี้ยคอก ตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าเมซอนนะครับทุกคนครับผมสตรีมส่งตรงจากป่าเมซอนนะครับก็ขอให้ทุกคนถ้ามาเจอผมที่ป่าเมซอนก็ลืมเอากล้วยมาด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
ไม่ผมยิงมันพี่ไม่เห็นหรอ
มันโดนไอ้วอพี่ไง
ดาเมจกู
เฮ้ยเข้าอยู่เฮ้ยเข้าร้อยเข้าร้อยเลยอะไรอะไรอีดูเอาตายวง
ขยันบักแค่ว่า
แม่งเดินไปตายวงไอ้สัตว์
มีคนดูพี่สองคนไงก็แต่แปลว่า
สวัสดีครับ
ไอ้แบ็คไอ้เหี้ยมันกดออกน้ำเหี้ย แบ็คเอาขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ได้อยู่ได้อยู่ดิ
ขึ้นเร็ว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 
เฮ้ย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 เอาว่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 าเว้ยเว้ย
อยู่ข้างบนเว้ย
เฮ้ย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 ไปไปไป
ไม่ใช่เดินตามมานะพี่เดินตามมานะ
Let go let go let go
โอ้เฮ้ยเราอยู่กลางวงเลยอยู่ข้างบนนะ
ลูกกลางวงด้วยเอ้าโอ้แบบมันล่วงเลย
เฮ้ยไอ้เนี่ยมึงใครเนี่ย
เฮ้ย ลงมาได้ยิงคนเลยเฮ้ย นี่ กูคือเอเลี่ยนกูคือเอเลี่ยน
ลง ลงไม่ลงดิ
กูคือเอเลี่ยน เหี้ย ย่า ช่วยด้วยโอ้ยเหี้ยตายแบ็คมีเดียนเปล่า
ไปแรกเมื่อกี้หมดแล้วไง
What ลองเช็คดูเฮ้ยแบ็คบันเอลซ้ายบันเอลซ้ายหยุดดิ้งทำไมเนี่ย
หนึ่ง
มันอยู่ฝั่งนั้นมันอยู่ฝั่งนั้นซ้ายมีตัวมีตัวเฮ้ยข้างบนแบ็คตั้งวอลก่อนตรงนี้หลบไม่ได้ตรงนี้หลบไม่ได้
โอ้ไม่ได้โอ้โหแล้วหลบได้
ใช่ใช่ กูหลบแล้ว กูเคยหลบตรงนี้แล้ว
เอา
เอา
อ๋อ
ขึ้นทำไม ขึ้นมาหาพ่อมึง ไอ้เหี้ยขึ้นมาหาพ่อมึง
ไอ้เหี้ย ไอ้ลงไป
ไอ้เวนมึงขึ้นมาทำไม คือมันเหี้ยอะไรเนี่ย ลงมา
เอ้า ลงมา
ลงมามีมะนาวเปล่า
รถเอารถไป
ไปเคปทาวน์เอา
ใช่
กินเห็ดก่อนแป๊บนึง
โอ้ยคน ตายกูตาย
โอ้ย
กูตาย กูตาย
ไอ้เหี้ยไปมา ไอ้เหี้ย จะเรียกว่าตายว่าเห็ดหรือว่าตายว่ารถดีวะ แม่งเอ้ย ในวันสามแล้วกู
เหตุ เหตุเป็นเหตุ
ไอ้เหี้ย ลงปุ๊บตายปั๊บไอ้สัส โคตรเหี้ย
โอ้ได้ยินกันแหละอันนี้
ปุ่มเว็บแบ็คปุ่มอะไรเนี่ยแบ็คมึงมากดดิ
ของผมพี่
พี่เพิ่งเห็นมันไม่ใช่ของมึง ปุ่มอะไร กดดิ
เงียบดีไม่
กดปุ่มดิ <laughs> ลองกดดูแค่ลองกดดูเฉย
หนี อย่า ไม่
เดินไปกดไป <laughs> เดินไปกด
ไป
เดินไปกดปุ่มนี้
อ่า แป๊บนึงนั้นได้ก็ได้
<laughs> กดปุ่ม <laughs> เดินไปกดปุ่มนี้
อ่า อ่ะขอยาด้วย เฮ้ยมึงเอารถนี้มาแล้วเพื่อน
รอเลยแบ็ค
เด็กแว้นไอ้เหี้ยกูเพิ่งเกลียดมึงไปเมื่อกี้ไอ้สัตว์ท่อดังไอ้เหี้ยกูจะหลับจะนอน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างหลังกูพี่สไนรัวเลย
เบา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 ได้เบาน้องชายแป๊บนึง
โอ้โหไอ้บาเลตมาจากไหนทางขวาเมื่อกี้เรามาจากทางขวาไม่ใช่พี่ มีอะไรชุบปะ เปิดเป๋าดู
เปิดเป๋า
สอบเป๋าโล
ไม่มีพี่ไม่มีเหรียญเลย
เบียร์ <laughs>
<laughs> มึงอ่ะเดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะกูโปะยาสลบมึงแล้วก็ส่งมึงเข้าขันทีเป็นขันทีในวัด
คืออะไรคืออะไรคันที
ขันทีคือไอ้มันเป็นเหมือนเด็กวัดของประเทศจีนเขาจะตอนหำไปตอนทิ้งเลยนะ
โอ้
ใช่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตอนทำปุ๊บฆ่าตัวตายดีกว่าไม่มีอะไรไม่มีแล้วชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรแล้ว
ตัดทิ้งเลย แล้วกูก็จะแบบอุ้มมึงไปนี่ครับฝากเนื้อฝากตัวได้น้องเขาจะบวชแต่น้องเขาหลับอะไร <laughs> จบเลยตื่นมาจบเลยโลกนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วแบ็ค
นี่ เรื่องนี้เหมือนเดิมแล้วไอ้ทำกู
<laughs> พี่แบ็คดูดมาอันนั้นเรียบร้อยเหรอ
วันทำรายงานนี่ว่าเสียใจวะไอ้เด็ก
ว้าว <laughs> เสียใจว่ะไอเด็กเป็ด <laughs> พูดอย่างนี้ได้ไงวะพี่เสียใจว่ะไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย
เออเด็กเหี้ยแม่งดูดเองแล้วมาว่าคนอื่นไอ้เด็กเหี้ย
<laughs>
แม่งแบบ
ยังไง
เสียงทำไมเสียงไม่ไหวเสียงวะเฮ้ยนี่ไง
อยู่ในตู้
นี่ไง
อ๋อ
นี่
โอ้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 อ๋อ เดี๋ยวพี่มานะแป๊บนึงอยู่ข้างนอกมึง
เรียบร้อยพี่กู
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแบ็คไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
อ้าวพี่กินเข้าไปแล้วเหรอ
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่แค่แบบคุย
อ้าวพี่กินเข้าไปแล้วเหรอ
พี่คุยกับเขาเขาก็เลยแบบเออโอเคโอเคเข้าใจเขาเลยไปละใช่ใช่ใช่
ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
เจ็บจัด
แต่หนึ่ง แต่ละตรงนี้แตก
โอ้ยเป็นจุกดีจังวะ มึงก็มาดิไอสัตว์ มา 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 <laughs> วิ่งออกมาทางเดิม <laughs> กูว่าแล้ว กูนั่งรอเลย จบเราไม่เลิก
พี่ผิดทางแล้วน้องผิดทางแล้วน้องพวกพี่อยู่นี่
วันนี้เกมไม่จบเราไม่เลิก
เฮ้ยหัวแขนกูรับมาช่วยมาหนึ่ง
วันนี้เกมไม่จบเราไม่เลิก นี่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 
ทำอะไรกันวะนะตรงนั้นนะโอ้
เอาไปมาเหลือกูกับมันอะ
เรือสุดโหด ระเบิดอะเพื่อนระเบิดระเบิดนะเพื่อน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 มึงก็ไม่ซื้อปืนมาเนาะ
เพื่อน เบาได้เบาเพื่อน ท่านเบาได้เบา มันยิงจนลูกกระสุนหมดแล้วแม่ง
แล้วไม่จะไปยิงกันเลย นั่นไงในรูน ตื่นมาแล้วพี่
เอา
อ้าว
เอา
อ้าวอ้าว
เข้าขังตัวเองทำไมแล้ว
แม่งเอ้ยโดนไอ้
เข้าขังตัวเองทำไม
ไม่เว้ยกูนึกว่ามันจะเด้งออกหน้าต่างหรืออะไรสักอย่างหรือว่าอะไรเสื้อ มันอยู่ไหนวะเฮ้ยโผล่มาดิกูอยากจะเก็บพวกมึงแล้วว่ะแค่นั้นแหละ
เย้
ไอ้
ตาย
ไอ้เหี้ยเกือบตายกู
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ทรงผมเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อนมึงหัวโล้นนะเพื่อนไอ้โล้น ผมมึงยาวๆมันโล้นน่ะเอ้าเหี้ยแม่งเป็นรังแคเป็นรังแคเหี้ยผมเพื่อนกูเหี้ยเป็นรังแค ไอ้เหี้ย ยังไม่เห็นเลย
มึงสิไปไหนไอ้ลูกมีงูพิษ
มึงจะไปใส่ฮะ
มึงจะไปแสไปกูรีบพิษมามึง
ขวาขวาขวา
อ๋อไอ้เหี้ยผู้ชายนี่หว่า
หลังรถปะ หลังรถปะหน้าหลังรถหลังรถรถ
ผู้ชายพี่
มึงจะรีบพิษมันเด้อ
ตัวผู้พี่
ระวังท้องนะ
ไม่
ปัก
ผมนึกว่าตัวเมีย
อุ้ยโคโน่โอ้โหเล่นนี้อะไรวะ
จะให้จะละ
เอา
เย็ด
ไม่ทัน
มึงทำให้กูดูแย่
หนูแป๊กจะรีดทิศผู้ชายเหรอ
ไม่แล้วก็ผู้หญิงด้วยเมื่อกี้แม่งดูไกลๆอ่ะ
หนูแป๊กจะดูดพิษแล้วนะระวังตัวนะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ดูดพิษนะฟู่ฟู่นะฟู่ฟู่นะนายลองฟู่ฟู่ดิแบ็ค กูยืนโง่ๆนั่งโง่ๆเลย มันไม่เห็นกู คือนี่มึงไม่เห็นกู สะกดรอยตามแบ็คสะกดรอยตาม สะกดรอยตามมันแยกกันมันแยกกันบ้านเหลืองคนหนึ่งบ้านซ้ายตัวหนึ่งไปบ้านซ้ายบ้านซ้ายเอาบ้านซ้าย
กี่ตัว
ขึ้นเลยขึ้นเลยโดดซ้ายโดดซ้ายโดดซ้าย
เอ๊ะมัน โดด
ป๊อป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  ขวามาแบ็คขวามาเที่ยวขวาให้
เอ้ย
ดาวหนึ่ง
โดนพี่ตรงนี้จะตายแล้วจะตายแล้วโคตรเจ็บเจ็บมากเจ็บมากๆ
โอ้ยไม่ไหวว่ะเข้าไม่ทันกำลังเข้ารั้วปั๊มยาพี่เลือดน้อยแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้ผมวิ่งไปหามันโดยที่ผมไม่ยิงไม่ตอบโต้ไม่เหี้ยอะไรเลยผมเป็นอะไรวะ
ไอ้เหี้ยสะกดรอยตามคุยเลยล่ะ
เพลงมันเจ็บแล้วเรา โอ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมาห้อยห้อยอะไร
ยิงมันข้างบ้าน เร็วเร็วจะตาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เงี้ยไม่เอานะ
เออตาย
ใจเย็นหอยยาหอยยาเออ
ขอโทษ
น้องชายกูเสียวหมดแล้วเนี่ยยังชุบกันไม่ได้นะแบ๊ก
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ได้มันเจ็บได้อีกคือมัน
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันไม่ดีมันไม่ดีมันไม่ดีไปหาทำมันงั้น
ไม่ดี
โอ้โห
นี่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 มึงบอกให้เมียมึงเงียบดิสัตว์ก่อนที่กูจะเล่นไม่ออก
สวย เหี้ย
เฮ้ย
ไปไม่ครบเลย ไปพูดอะไรวะ
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลย
ใครพูดอะไรวะ
ไอ้เหี้ยตกใจตกใจไปละนาว
แต่ฉันเลยในลืบ
ซื้อนี่ผมไหมนะ
พี่ครบไม่ลืบพี่ครบไม่ลืบ
โอ้ผมเปิดไมค์แล้วก็เอี๊ยะใส่เขาแล้วเมื่อกี้นะ
แต่ชนะเถอะ อยากเล่นละ
ไม่อยากเล่น ไม่อยากเล่นคืออะไรวะเอี๊ยะ
โดนอะไรวะ
เอี๊ยะ
เดี๋ยวเล่นเถอะ
เชี่ย
หาผมไม่เล่นละเกมตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ติดใจกูแม็ก
ใจผมแน่เลยอ่ะเข้าใจผมแน่เลยเนี่ยดู
เนี่ย
ไอ้หนุ่มไอ้เหี้ย
โอ้
ที่มันตึงไง
พี่บ่าวไม่แบ่งผมเลยอ่ะ
ของอย่างนี้มันแบ่งกับน้องอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอย่าไปช่วยมันนะ
เอา
ชุบ ชุบ
<laughs> อย่าไปช่วยมันนะ
ชุบชุบ
โอ้ยชา
ชุบไม่ชุบทีมแพ้นะเอาจริง
ชา
โอเคเดี๋ยวผมช่วยเองก็ได้
ชา ชา มันคิดว่ากูเป็นผู้หญิง
เขาเป็นผู้ชายเชื่อไหมเชื่อไหมเขาเป็นผู้ชาย
เพราะว่ามันผู้ชายชัวร์
ใช่ใช่
ของพวกมึง
เริ่มรู้แล้วเหรอ
คนดังนี่คนดังนะนี่
อ้าว
เขา
อ้าวรู้เหรอ
โอ้พี่ชายไม่
ไม่ใช่คนไทยอ่ะ
ไม่เขาเป็นคนดังมึงไม่รู้เหรอ
เปลี่ยนชื่อดีไม่หนุกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะรักหนูเปล่า
รักค่ะใจเกเรไงชอบรังอะไรอ่ะ
จะเกเร
มาสิแมงว้ายไม่โดดไว้สัตว์ แบ็คตัวหนึ่งกับพี่อ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกพี่ได้อยู่พี่เฟี้ยวจัด ดึงหัวไปดีแตกนะน่าจะตีเดียวกันกับตัวนั้น หาปืนไม่เจอดิมึง <laughs> วิ่งหาปืนไม่เจอ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเห็นมันวิ่งวนอยู่
พี่กู
แจมแบบวัยรุ่นอเมริกา มึงยิงกู
แต่งตัวตึงเหรอน้องแต่งตัวน้อง
แบ็คมึงลงเหรอเชี่ยละ
ใช่ โอ้ไม่ตายแม็กนึง มันแต่งตัวตึงพี่แต่งตัวตึงเหรอแต่งตัวตึงเหรอน้อง
บอกได้บอกเราใจแป๊บนึง พี่ไม่ได้โค้บมึงเลยเว้ย
แตกแล้วหนึ่งนะน้อง พี่มันจะออกมาทางนี้ออกมาทางผม พี่มันไปชุบเพื่อน มันไปชุบเพื่อนเฮ้ย ไปไหน
กูอยู่ไหน กูอยู่ที่ไหน ไอ้แบกยังไม่บอกว่าลงเลยเราขึ้นเขากันแบก มึงได้
ไม่รู้มันหลอยหลังยิงหลังไงโอ้เลย
มันขึ้นได้อยู่
แม่งเลย
น้องชายกูไปมันตายวงแล้วมันจะตายวงแล้วแหละเชื่อดิ
ไอ้ เดี๋ยวพี่ก็จะตายเหมือนกันเฮ้ยยิงแล้วพี่เอ้ยเอาเลยเอาเลยเออเอ้ยเดี๋ยวมันน่าจะตายแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
damage รวมกันเมื่อกี้ ไม่ฮิวอ่ะ
ไม่มียา ชิบหายแบบขั้นสุดอ่ะ เข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้วแบก มันย่อมันย่อมันย่
ย่อหาแมงบ่
อย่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 อ
เออย่อ
ยิงมันยิงมันยิงกันนั่นน่ะยิงกันนั่นน่ะ ยิงแม่งเลย ยิงมันเลยยิงมัน ไม่ใช่ตี้ไม่ใช่ตี้พี่ไม่ใช่ตี้พี่ข้ามมันเลยข้ามมัน ข้ามมันข้ามมัน ยิงมันเลยน้องยิงมันเลย ตายแล้วโล เอาโดนหลอก
กูตีเดียวกันน้อง
กูตีเดียวกัน
กูตีเดียวกัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่ไอ้วอลผม10 ลูกนี่ไอ้วอลอีกลูกเนี่ยไอ้วอลผมเยอะแล้วเนี่ย
เอ้า พอนุ่มมึงมานั่งอะไรตรงนี้อย่าเพิ่งยิงนะ
เอ้าไม่เห็น
อันโล
เอ้ากูไม่เห็น
นี่ยืนบนหัวแม่งเลย เอามันย่อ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 
เอ้า
ย่อย่อย่อมาดิมาดิมาเล่นด้วยกันไหมมาเล่นด้วยกันเอามา
ไอ้เหี้ยได้เพื่อนเฉยเลยพี่กู
ไอ้เหี้ยเดินมาอยู่ดีเจอคนนั่งเฉยๆ
ปัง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 กูว่าละ โคโน่อะ
อะไรนั่นนะมันยิงไม่โดนนั่นนะ
ต่อไปผมไม่เป็นเพื่อนแล้วนะพี่
ไม่เว้ยพี่ก็ไม่กล่าวว่าเป็นเพื่อนหรอกเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยเหี้ยโดน
น่าเดี๋ยวมันโดนตัวเองเหรอเมื่อกี้มันเสียชีวิตปะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเช็คให้
มันเสียชีวิต
เดี๋ยวพี่ไปเช็คให้พี่เช็คให้
เอ้ยมันมีเสียงเดินอยู่ ไม่น่าใช่มัน มันได้เก็บของอยู่เอ้ยคนละคน ใช่ด้วยมันตายระเบิดตัวเองเมื่อกี้ได้ยินเสียงตุ้มแล้วก็ตาย
เดี๋ยวลุ้นกัน
นี่ไง เห็นแล้ว
เฮ้ยเฮีย99 99 99 เฮีย99แล้วบอกแบ็คไป
มันไม่ มันสั่ง อะไร
โอ้โห
โอ้ยทำไมกระตุกวะเฮ้ย
กูปิง99เมื่อกี้ โคตรปิงเลยบางที
เกียร์วาร์ปเลยอ่ะ
มันเป็นกลยุทธ์แหละเพื่อเอาเพื่อตู้เห็นแล้วทำไง
เออ เออ เออใช่ใช่รถเฟรมเรทตก
ยิงไม่โดนนะเว้ยปั๊บปั๊บปั๊บรถหายตัวอะไรเงี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยที่จริงรถมันต้องพุ่งไปนี่ก็คือแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับมาที่เดิมเฉย
หยุดพุ่งหยุดพุ่งหยุด เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยจะถึงวันไหนวะเนี่ย
รอดไหมรอดไหม
เราไปเนาะเราไปเนาะ
รอดหรือเปล่า
เอ้ยเฮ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 ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเล่นโซนกลัวอะไรอ่ะ อ่ะ ไม่กลัว ก็ไม่เคยกลัวเล่นโซนก็โง่
เย้เย้เย้เขาเข้าใต้ป้อมหมดเย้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  ตุ้มตุ้มตุ้มไอ้ตุ้มตุ้ม
ไม่ตายอ่ะครับไม่ตายอ่ะครับ
เอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอ้ยเอาเฮ้ย
อยู่ตรงนั้นสบายดีไหม
เฮ้ย
สุดท้ายเลย พี่ใหญ่
ลูกสุดท้ายของเลนโซน
เฮ้ยคนซ้ายพี่คนซ้ายตรงบ้านแอลตรงข้างหน้าเราด้วย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไปสินั่นชน
พลังโคโน่ช่วยข้าด้วย เลอะ
ไอ้เหี้ยขับรถตายทุกทีเลยกู
ทำไมเราตายทุกทีเลยวะเวลาขับรถ โปรดลงทันลูกสองคนด้วย พวกลูกทำบาปมาหนักหนาเกิน แล้วมึงคิดว่าพระเจ้าจะทำอะไรกับเราไหมปะอ่ะมึงคิดว่าไง
ทำอะไรเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้
แบบระเบิดตรงไหนกูขี่ไปตรงนั้นเลยอ่ะ
คนข้างหน้าพี่อย่าไปข้างหน้าไปข้างหน้าคนไปข้างหน้าเฮ้ยไอ้นั่นนี่หว่า
นี่ แบ็คลาก่อน
เพื่อนพี่นี่หว่าไอ้นั่นอ่ะ
ลาก่อนน้องชาย
เฮ้ย
ลาก่อน
เฮ้ย
ว่านี่คือเราทีไรแม่งตายทุกที คนไปรู้ว่า
ไม่พระเจ้าตอบรับสิ่งที่เราต้อง
เย็ดแม่เฮียกูมึง
แวะวิ่งผ่านเฉยๆวิ่งผ่านผ่ากลาง โอเคป่ะ
จะไป
ฝ่าไปเลยไป
จะตายคนหรือตายวงก็มาลุ้นเอาแล้วกัน
การทดสอบของพระเจ้าไงบททดสอบของพระเจ้าใช่
โอ้โห เดี๋ยวทดสอบเห็นมันทุกครั้งทดสอบทุกครั้งอ่ะ
ตายแน่ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยข้างหน้าโอ้โหข้างหน้าสองอันติดโอ้โหข้างๆกูโอ้โหข้างหน้ากูอีก ไอ้ เหี้ยขาคู่ไม่ได้เล่น
เฮ้ยอย่าเข้าอย่างนั้นดิเฮ้ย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 มึงเอาหมัดชกเขาเลยเหรอมึงเก่งยังวะกูว่าแล้ว
เฮ้ย ลื่นตุยหลัง
ไม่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 มึงโดนเขายิง
ระเบิดเชื่อดิไม่แตก ไหนไหนพี่เขาพูดพี่ครับพูดใหม่หน่อยครับ
พี่พูดดิพี่พูด
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตึงจัดๆเลยครับ แต่ไม่ตึงจ้ะ มีเบอร์สี่พูดปะเนี่ย
เนียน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 ครับเนียนครับ
พี่โลเกตหรือเปล่าวะ
นั่นไง
stream อยู่ครับตอนเนี้ย หูกู
พี่เป็นเพื่อนกับพี่แบ๊กใช่ไหมอ่ะ
เอา
พี่แบ๊ก
กูเอง
อยากโดนแปะนะครับแบบแปะเดียวล่วงอะไรเงี้ยครับโอ้ นี่ไงอยู่นอกวงกูเข้าวงทางนี้ทั้งนั้นอ่ะ ดักแม่งเลยว่า ก็เฮ้ย เอ้า อยากโดนแปะนะครับแบบแปะเดียวล่วงอะไรเงี้ยครับโอ้ เอาเฮ้ย บัวขาวเลยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยเข้าควันเข้าควันเขาเรียกว่าอโรมาน้องชาย
มายิงมันดิ
ว้าว smoke weed every day ไอ้ดูพวกมึงอยู่ไหนไอ้นู่นกูอยู่ในควันกูอยู่ในควัน
พี่ชาย
มึงแตกแน่กูอยู่ในควันครับโทษที สองตัวเลยนะ เอาอีกแล้ว
เจอตึงแน่เลย
เหมือนเขาจะจริงจังกับเกมครับเมื่อกี้
ร้อยดาวมันไม่ตึงได้ไงไอ้เหี้ย
อ๋อ
ฤดูกูกี่ดาว
เขาคุยกับแฟนเขาคุยกับแฟนเขาแต่อย่าคุยกับ
พี่วินไอ้เหี้ย
กูรอดโดนด่าแล้ว
กูเจอพี่วินอีกแล้ว
เจอคน
โดนด่าละกูรอดโดนด่าละ
กูไม่โดนด่าแล้วกูไม่โดนด่า
ผมเล่นโกอย่าด่าผมนะครับ
ไม่พี่แบ็คอย่าพี่แบ็คอย่า
ไอ้รู้จักอีกไปแล้ว
พี่แบ็คสึกยัง
เหี้ยกูไม่ได้บวช
แบ็คมานี่มีปุ่มให้กดมึงคิดว่าปุ่มไหนเป็นของศัตรู
เฮ้
กลุ่มไหนของศัตรูมึงวิ่งไปเลยมึงจะเอาขวาหรือซ้ายบ่เลือกบ่เลือก
หารถปีบของศัตรูต้องหาของศัตรู
มึงจะเลือกซ้ายหรือขวาเลือกแบบตัวรอดอ่ะ
เอ้านึกว่าไม่รอดนึกว่าให้เลือกของศัตรูก็เอานี่นี่เนี่ยของศัตรูไอ้
กวนครับผม
ว้าวกูไม่น่าไปเลือกเลย
อุ้ยวงเอ้ยแรงเกินแบ็ค
ตาย ไอ้เหี้ยเอ้ยวงโอ้โหเลือดกูเหลือสามกล่องสามกล่องไอ้เหี้ยอย่าเหลือหนึ่งกล่อง
ตายตอนนี้แหละกูอะ แบ็ควิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
กูตาย ไอ้เหี้ยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกายของสุดท้ายไปเล่นลูกพ่อวิ่ง
วงจะบีบในอีก38
วิ่งอีก
วิวิ่ง
วิ่งกูวิ่งแล้วมึงอย่ายิงกู
เฮ้ยขวาขวา
ไปแล้วขวาไม่สนแล้วรอดโอ้ก็ไม่เท่าไหร่ดิวงก็กากโอ้อยากแบบอยากตายวงอะไรเงี้ย
ก็อยากตายเหมือนกันว่ะ
ไอ้เหี้ยตายอีกรอบได้กูไปแล้ว
เมื่อกี้ ซ้าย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 ลงน้ำ
ไอ้เหี้ย กูตาย
ไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์
กูแตก ไอ้เหี้ย กูแตกกูแตก
ตรงตรงตรงดิ่งดิ่งไปเลย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ขวามยิงแล้วปะ
วิ่ง อ้าวกูจะกดเกียร์เหี้ยเนี่ย
ไอ้ ดีตายไอ้ดีตายจระวันเลยโอ้ยดาว
เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ยแม่งน้ำไปคุยเอ้ยยาก็ไม่มี
ว้าแม่ง
โอ้คุยของข้างหน้าไอ้สัตว์อย่าดักกูไอ้เหี้ย
ยิงแม่งก่อนละก่อนตายไอ้สัตว์ ไม่กูฆ่าสักคนหนึ่งคือ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
คุยเอ้ย
ดาวหนึ่ง
อ้ อ
เจาะ
เอาหลังพี่เอาหลัง
สองตัวนี่หว่า ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ได้ตัว จอพี่จอ ไอ้เหี้ยข้างหลัง กู มาหาแมงบัว เฮ้ยพี่ตรงนี้เจ็บตรงนี้เจ็บพี่ตรงนี้เจ็บ
ทำอะไรได้พี่ก็มีตรงเนี้ยมีคนอยู่พี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยมายิงกูตอนเลือดน้อย
ดาวหนึ่ง
เหี้ยมายิงกูตอนเลือดน้อยพ่อไงเฮ้ยเบื่อเว้ย
มาดิ
เอ้า อ๋อโดนขอตัวเองไหมเนี่ย
โดนกับระเบิดตรงนั้นอีก
เอาซ้ำ
กูวางไว้ตรงนี้นี่ตรงนี้เลย แบ็คถ้าเราแบ็คถ้าพี่ตั้งไอ้วอลไปละแบ็ค
ตายหัวไปไหนวันนึงเดี๋ยวนะ
นี่เลยตรงนี้เลยนี่ นี่เลย มา ไอ้ ไม่ต้องนะไอ้เหี้ย แม่งตกไอ้สัสไปทำแม่งอะไรไปหาพาวเดี๋ยววะ
โอ้โห
ทำไมมันต่างกันลิบลับอย่างนั้นไอ้สัตว์กูโดนอีกแล้วแบ็คแม่ง หนีไม่พ้นจริงๆเลยว่ะแม่งมาที่ไหนก็มีคน ตายคู่เหรอ
เน็ตมันกาก
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย
ทางซ้ายผมยิงปุ๊บแม่งวับไปทางขวา
สวย
โอ้โห ไอ้เหี้ยสิ่งของรู้สึกจัด
ยืนด้านซ้าย
ยิงซ้ายมันวับไปขวาเอาหลังไป
เนียนช่วยด้วยเนียนผีเข้า เนียนผีเข้าช่วยด้วย มันผีไปแล้ว ไอ้เหี้ยมันอย่างกับเนนไอ้เหี้ยแต่งตัวเหี้ยอะไรมึง
ขอบาเลตได้ไหมพี่เมิร์ฟผมอยากเล่นบาเลตว่ะ
ไม่
ไม่แน่
ได้โอ้ยไม่เห็นหรอก
ลงที่เล่นเองตั้งหลัก
พูดดีๆเฮ้ย
ไอ้ไก่
อ๋อ
เฮ้ยพูดงั้นไงเฮ้ยมันทะเลาะกันไม่ได้มันทะเลาะกันดีเฮ้ย
เฮ้ยเมิร์ฟเฮ้ยเกินไปว่ะเฮ้ยเองจะพูดอะไรเองก็คิดหน่อยว่าออมจะเสียใจขนาดไหน
เกินไปเปล่า
เหี้ยมันจะเหี้ย เอ้า
เฮ้ยไปด่าน้องอย่างนั้นเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงกันไอ้เหี้ย
เอ้ ยเอ้ ย
น้องๆขึ้นรถด้วยคือพี่ขึ้นรถด้วยเฮ้ยอย่ายิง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 พี่ขอขึ้นรถกับเขา ปล่อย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 เลยปล่อยเลยปล่อยเลยตายซะออมมึงไอ้สัตว์ เอาเลยเอาเลย เออเมื่อขึ้นขึ้นขึ้นสวย ว่าไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยเฮ้ยเหี้ยพากูไปเจอตี้ไอ้สัตว์ เฮ้ยปั๊มยาแบบ อยู่คนเดียว พากูเจอตี้ไอ้เหี้ย
เจอตีตึงด้วย
ตายยกตี3 ตัว 3 คน